มื้อนี้ตื่นเช้าครับพี่น้อง ฉีดยาไปหนึ่งเข็ม อัดยาไปอีกหนึ่งกำมือ ดีขึ้นประมาณ 60-70% ได้บุญบ้านหนองแกนำพร้อม ถ้าต้อนรับพี่น้อง ผมนี่คือสิลืมบ่ได้ดอก ลูกหลานอยู่ สภาพร่างกายเจ้าของก็บ่ไหว มีแต่มีสถานที่ก็มีแนวกินไว้ถ่าหมู่พวกเด้อ ผู้ใดว่างๆก็เข้ามาครับ ยามมื้อแลงเพิ่นสิมีหมอลำตั๊ว พาชมสวน สวนห่างๆ เลย ข้อดีของบ้านสวนก็คือ ต้นไม้หลาย นกกายามมื้อเช้าแตกแซว ข้อเสียก็คือคนขี้คร้านคือผมขี้คร้านทำความสะอาด ใบไม้มันหล่นหลาย กว้างขาม ต้นมะม่วง ไว้ก้อยใส่จักจั่น ต้นแห้งจัง แดเนียล อันนี้แดเนียลบุตรแห่งดนัย แดเนียลบุตรแห่งดนัย บางคนมันว่า เอ้า พี่ตู่ มันคือจ่อยแท้ มันไม่ขี้กระตือก บ่แม่นครับ มันทรงนี่มันหุ่นนายแบบ มันเป็นพันธุ์บลัชฮาวด์ ตระกูลบลัชฮาวด์ แอวจ่อยๆ หุ่นดีๆ แล่นเร็วเด้ ตระกูลบลัชฮาวด์ โดยเฉพาะแล่นไล่ไก่ โอ้ ไล่หนู ไล่แมว ไล่แมวบ้านเจ้าของนั่นแหละ อันนี้น่าจะเป็นบักอึ ไปเบิ่งเยี่ยมยามบักแตงโมน้อยผมก่อน โอ้ บ่น้อยเลยเด้อ อันนี้บักเมา ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าอิหยังน้อ สร้อยๆ นี่ล่ะ อิหยังวะ อิหยังน้อ โอ้ คือลืมเนาะ ส้มสร้อย แม่นบ่ฮะ บักเมานะฮะ น่าจะเป็นส้มสร้อยนั่นแหละ อันนี้กล้วยไข่ สั่งมาปลูก ซื้อหน่อมาปลูก หน่อละ 20-30 บาทนี่แหละ ฮกอีหลีเด้บ้านผมนี่ คนโสดอยู่ผู้เดียวไปจั่งซี้แหละครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก มะเขือ ข่า กล้วย แทบจะบ่ได้ซื้อหยังหรอกครับ ปลูกไปจั่งซั้นล่ะกับน้องป้อม ผมรดน้ำแหน่ แม่รดน้ำแหน่ แล้วแต่ผู้ใดตื่นก่อน มื้อนี้ผมตื่นเช้า ผมนอนเต็มที่ มาเที่ยวเอาบุญบ้านหนองแกเด้อพี่น้องเด้อ มีหมอลำ คุณย่าช่วงก็ดี ลำเปิดวง เป็นวงดนตรีวาไรตี้วงใหญ่ ดนตรีสด หมอลำกลอน คุณย่าช่วงได้รับเกียรติ เพิ่นได้เปิดงานกัน นี่ได้ยินเสียงมันอยู่นี่ อันนี้คอนโด โคมไฟบ้านผมนี่กลายเป็นฮังนกไปแล้วล่ะ ให้เขาอยู่นำ ให้เขามาอยู่นำ เป็นหมู่กัน คลิปยาวจักหน่อยครับ ส่งการบ้านพี่มากกัน